สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Date A Live เกมมือถือ Action RPG ทู ดี จากอนิเมะดังเวอร์ชั่นใหม่ของทางค่าย x7game ทาง x7game นะผมมีสิทธิพิเศษส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงิน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย โอเคครับผมเราก็เข้ามาอยู่ในหน้าดาวน์โหลดของเกม Date A Live แล้วนะครับผม เราจะได้รับสิทธิพิเศษ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงินนะครับผม อ่าแล้วก็จะได้รับ gift code ทั้งหมด หก gift code เนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อ่าโอเค ให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมกดดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ โอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกม Date A Live แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay นะครับ สำหรับวิธีการเล่นครับผมมาที่คำสั่งตรงนี้
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
อ่าเกมนี้ผมมันจะเล่นผ่านเนื้อเรื่องของตัวละครนะครับทุกคนนี่เลยนะ อ่าถ้าเราเล่นจบ เนื้อเรื่องของตัวละครตัวนี้มันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะ อ่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่เนื้อเรื่องของน้องคนนี้นะครับ มันจะเล่นผ่านด่านเนาะ ของผมจะอยู่ด่านที่ หนึ่งขีดแปด นะครับผมกดที่เข้าไปครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่จะ drop ในด่านนั้นเนาะแล้วก็เงื่อนไขนะครับผมเราต้องเก็บสามดาวนะครับ ให้ได้ภายในหนึ่งด่านเนาะกด ท้าทาย เราสามารถจัดทีมได้สูงสุด อ่าสามตัวละครนะครับทุกคนนะ ในช่วงแรกเนาะจัดได้สามตัวละครนะครับ อ่าตัวละครตัวแรกมันก็จะเป็นตัวละครที่ เป็นของเนื้อเรื่องนะครับผมเนาะอันนี้มันจะจัดให้เราอยู่แล้วนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นตัวละครเสริมนะครับผมถ้า สามตัวละครหลักของเรานะครับผมตายก็มันก็จะลงมา support นะครับ โอเคครับผม กดท้าทายได้เลย มาแล้วครับผมเล่นผ่านเนื้อเรื่องนะกดข้ามไปเลยครับ ก็จะมีระบบ auto นะครับผมด้านบนตรงนี้เนาะอ่านะครับด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มบังคับนะครับผมด้านขวาก็จะเป็นปุ่มโจมตีอ่าแล้วก็พวกปุ่มสกง skill อะไรต่างๆเนาะแล้วก็สามารถสลับ ตัวละครลงมาได้ครับผมนี่เลยนะครับนี่ นี่ครับบอกเลยผมภาพโคตรสวยนะครับเกมนี้ ลองมาเล่นดูนะ นะครับแต่ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยครับผมจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ นี่มาแล้วครับผมสกง skill เนาะนี่ครับเอฟเฟกต์อลังการมากนะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับทุกคนนะ ปรับให้ภาพสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบ การเล่นที่ดีขึ้นเนาะนี่ ปรับเปลี่ยนลงมานะครับโอ้โห ตัวละครแต่ละตัวผมจะมี skill ที่แตกต่างกันเนาะ ชนะครับผม พอเราชนะครับผมเราก็จะได้รับพวก ทรัพยากรต่างๆเนาะแล้วก็พวก อี เอ็กซ์ พี นะครับผมให้กับตัวละครหลักของเรานะครับ อ่าเล่นผ่านเนื้อเรื่องเนาะให้เราผ่านด่านไปเรื่อยนะผมตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมเนาะคูณ อี เอ็กซ์ พี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับเงิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรับกล่องรางวัลตรงนี้ด้วยเนาะ นะครับจะเป็นพวก เพชรเนาะตรงนี้นะครับเอาไว้ สุ่มกาชาเอาไว้ซื้อของอะไรต่างๆนะครับ อ่าแล้วมันก็จะมี หมวด อ่าดันเจียนเนาะลงหาทรัพยากรทรัพยากรอะไรต่างๆนะครับผมตรงนี้นะครับ การหาทรัพยากรต่างๆเนาะนี่ มีกิจกรรมให้เราเล่นมากมายนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครนะผมมาที่คำสั่งตรงนี้ครับจะเป็นรูปดาบตรงนี้เนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เรามีอยู่ในทีมของเรานะครับผม อันนี้ส่วนตัวที่เป็นรูปกุญแจเนี่ยก็รอเราปลดล็อกเนาะ ถ้าเราจะปลดล็อกก็หา เศษตัวละครมาผมให้ครบเนาะตามที่มันกำหนดหรือว่าสุ่มหาในตู้กาชานะครับ นี่ นะครับผมมันก็จะมีระดับ B เนาะต่ำสุดแล้วก็ระดับ A S อ่า A อ่า A บวกนะครับแล้วก็ S บวกเนาะนี่เลยนะครับผม แต่ละตัวก็งานดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครเนาะ มาที่หนังสือตรงนี้ครับ เนี่ยก็จะมีการอัพเลเวลของตัวละครเนาะ อัพเลเวลการใส่ลงใส่ rune นะครับการใส่อาวุธประจำตัวอะไรต่างๆเนาะนี่ครับสกง skill สามารถอัปเกรดได้นะครับผมแล้วก็มีระบบอัพ อัพดงอัพดาวด้วยเนาะนะครับ มีหลายตัวนะครับผม แล้วก็จะมีพวก ระบงระบบ กาชาปองเนาะ กาชาปอง อ่าเดี๋ยวเรามาดูระบบจีบสาวก่อนนะผมอันนี้จะเป็น ระบบจีบสาวเนาะที่มากับเกมนะครับผมเราสามารถเลือกเลยนะ อ่า สาวก็จะเป็นสาวที่อยู่ ในตัวละครของเรานั่นแหละนะครับผมเราสามารถจีบได้เนาะ ให้ของคงของขวัญอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ อลองเลือกดูนะครับผมนี่เลยนะ กด จีบแล้วก็กดพูดคุยได้เลยนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบกาชาปองครับผมมาที่คำสั่งงงตรงนี้ครับ อ่าซ้ายมือครับผมอันนี้ก็จะเป็นกาชาปองนะครับผม อ่าก็มีหลายตู้นะทุกคนมีประมาณเจ็ดตู้เนาะนะครับ อ่า มีตู้กิจกรรมเนาะการันตีตัวละครหน้าตู้นะครับผมนี่เลยนะครับ นี่หน้าตู้นะครับใครอยากได้ตัวไหนก็เปิดตู้นั้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตู้ทั่วไปนะครับผมเนาะ นี่นะครับ แต่มันจะการันตีน้องคนนี้แล้วก็คนนี้นะครับสองตัวนี้เนาะที่มันจะการันตีที่อยู่ในตู้นี้นะ อ่ะแล้วก็จะมีตู้กาชาปองที่เปิด หาอาวุธประจำตัวเนาะแล้วก็พวกการ์ดต่างๆนะครับ ผมขออนุญาตเปิด ตู้ทั่วไปให้ดูเลยละกันครับผมมาเปิดดูครับ มาลุ้นดูนะแอนิเมชันก็จะประมาณนี้นะครับผมกดค้างตรงนี้ครับ อ้าวออกกล่องส้มแบบนี้อ้าวได้ครับผม ระดับ A บวกนะครับผมหรือว่า Double A นะนะครับ อันนี้ก็ลองมาสุ่มดูนะครับทุกคนนะ จะใช้เพชรในการสุ่มก็ได้นะครับ มาสุ่มตัวนี้นะลองดูครับ ไป เผื่อได้ครับผม แอนิเมชันมันกด skip ไม่ได้นะทุกคน ไม่เป็นไรครับ กล่องส้มออกสองครับผมโอ้โห ดับเบิล เอ นะครับโอ้โหออกตัวซ้ำนะครับทุกคน น่าจะออกยากอยู่นะทุกคนอ่ะลองมาสุ่มดูนะครับผมนะช่วงแรกมันก็จะแจกเพชรประมาณ สองหมื่น กว่าเพชรเนาะ สำหรับระบบหลักๆก็จะประมาณนี้นะผม อ่าต่อไปครับขออนุญาต สอนวิธีการเติมเงินผ่านแอป X เจ็ด Game นะครับเกมนี้มีส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงินนะครับให้ทุกคนเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยครับผม อ่าอย่างเช่นผมจะเติมแพ็คสามสิบหยวนเนาะกดติ๊กเข้าไป รอสักครู่ครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะมีเนาะ ส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ off ตรงนี้นะครับผมทุกแพ็คเติมเงินนะครับ จากนั้นให้เรามาเปลี่ยนวิธีการชำระเงินครับกดติ๊กเข้าไป สกุลเงินเลือกเป็นเงินบาทไทยนะครับแล้วก็วิธีการชำระเงิน ผมแนะนำให้เลือก True Money Wallet นะครับผมหรือว่าจะเลือกผ่าน Bank Transfer PayPal บัตรเครดิต Visa ก็ได้ครับผม True Money Wallet นะครับมันจะสะดวกกว่าอื่นเนาะกดติ๊กเข้าไป จากนั้นให้เรามากดที่ชำระเงินได้เลยครับผมสำหรับวิธีการเติมเงินผ่านแอป X เจ็ด Game ก็ ง่ายๆแค่นี้นะครับ อ่าลองมาเล่นดูนะครับผมสำหรับเกม Date A Live นะครับผมเกมมือถือ Action RPG ทู ดี นะครับของทางค่าย x seven Game เนาะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ปรับให้ภาพสวยขึ้น ระบบเกมดีขึ้น แล้วก็มีส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทุกแพ็คเติมเงินนะครับ อ่าลองมาเล่นดูนะครับผม อ่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอให้เล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ